สวัสดีครับ หายไป3 อาทิตย์นะฮะ รู้ไหมว่าผมไปไหนมา ผมไม่ทาย
อืม
ที่ผมหายไปกัน3 อาทิตย์เนี่ย ผมไปแบบว่าทำสติสตังค์ให้มันดีขึ้นนะฮะ วันนี้เหมือนเดิมฮะเราอยู่กับ Mercedes Benz W2 0 20อะไรฮะ
202
202นะฮะ มาอันดับแรกภายนอกเลยนะฮะผม คือภายนอกอะโคตรแจ่มคันนี้แจ่มแบบแจ่มจริง
ข้างนอกมีรอยแค่ตรงนี้จุดเดียวเลยนะ
ๆนะ บอกเลยแจ่มอ่ะ
ที่เหลือ
อันนี้ผมว่าตีแบบ90%ได้เลยนะ
ที่เหลือ
คือแจ่มแบบแจ่มจริงข้างนอก
ข้างนอกอะ ข้างนอกแจ่มเลย
เออ อย่างหนึ่งนะฮะ เจ้าของที่ซื้อไปเนี่ย เขาเพิ่งไปทำเข้า service มาประมาณ10,000กว่าบาทนะ มีใบ service อยู่
30,000 30,000
เดี๋ยวให้ดู 30,000 นะ
มีบิลแค่ 10,000ที่เหลืออีก
เออมีบิล10,000
มีเปลี่ยนพัดลมมีอะไรไม่มีบิลอีก
เนี่ยข้างนอกว่าประมาณนี้นะร่องรอยอะไรก็แบบเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ปกติทั่วไป
ใครอยากดูบิลก็ทักข้อความมาสอบถามได้
ใช่เดี๋ยวเราส่งรูปเพิ่มเติมให้อยู่แล้วนะรายละเอียด ไปดูข้างในดีกว่า
เซ็นทรัลล็อกปุ๊บ
แป๊บ ภายในก็เหมือนเดิมนะฮะ ก็มีร่องรอยทั่วไปฮะ คอนโซลค่อนข้างสภาพโอเคนะครับผม
คอนโซลสภาพดีจัดๆเลยในรุ่นเนี้ย
ใช่ ร่องรอยเนี่ย มีแค่รอยแตกธรรมดา ฉีกขาดไม่มีนะฮะ
เบาะไม่เคยทำนะ
ใช่ไม่เคยทำเดิม
หนังเดิม
ก็คือส่วนตรงนี้นะ แล้วลายไม้โคตรสวยนะ เอกลักษณ์ของรถยุโรปเลยนะยุคนี้มันสวยมาก
นี่พวงมาลัยลายไม้ด้วย
อันนี้ปุ่มกดนี่เขาเรียกว่าเป็นปีเก่าปะแบบ
ไม่มันแล้วแต่ออปชั่น
มันแล้วแต่ไหม อ่ะประมาณนี้นะพวงมาลายสวยอะ
สวยเลยสวยเลยแถมนี่นะภายในเบาะหลังนะเบาะหลังไม่มีร่องรอยเลยนะครับ เขาไม่ได้ใช้คนนั่งเลยคนไม่ได้ใช้งานเลยข้างหลังสภาพอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลย ไปดูห้องเครื่องกันครับ
ต่อเล่นนะต่อเล่นดูว่าเครื่อง
ห้องเครื่องกัน
แป๊บ
นี่นะห้องเครื่อง
โหเดิมจัดนะ
เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูแบบชัด
เดี๋ยวผมถืออย่างนี้ให้ตากล้องอธิบายส่วนเครื่องแล้วกันนะเพราะว่า
ๆเครื่องมันก็เดิมๆเครื่องเดิมๆนะครับเป็น C 200นะเครื่อง 2,000 cc นี่นะเขาเพิ่งเปลี่ยนจุดนี้มานะเจ้าของลิ้นปีกผีเสื้อนะ ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับ 8,000 เกือบ 9,000 วิ่งดีขึ้นเลยนะทำแล้วก็มีตัวนี้ เบิกพัดลมแอร์ใหม่มานะข้างหน้าหนึ่งตัว ขับทางไกลก็หายห่วงเลยครับคันนี้ รถวิ่งดีเลยเครื่องเกียร์ดีช่วงล่างไม่มีเสียงดัง
คือโดยรวมผมสรุปเลยแล้วกันนะเจ้าของคนเก่าเนี่ยคือเขาไปเก็บงานแบบว่าที่มันจุกจิกมาให้เรียบร้อยนะส่วนเล็กส่วนน้อยอะไรเงี้ย แล้วก็เครื่องดีหมดวิ่งทางไกลได้แน่นอนฮะ
อืม
แล้วก็คันนี้สภาพดีอะ แล้วผมพูดมาตั้งนานผมลืมคอนเซ็ปต์ร้านเราเลยฮะราคา
ใช่
ไม่ได้บอกราคา
ราคา
88,000 บาทนะฮะ
ใช่
ยังไงก็ติดต่อกันมาได้เลย
ถ้าคุณบอกว่ามาจาก YouTube ผมให้ฟรีครับ
อ่ะ
น้ำมันเต็มถัง
ใช่ ไป